เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปเบิงเรื่องของเจ็ดวิธีนะคะในการชวนประชาชนเรื่องลดของ PM สองจุดห้า กันแน่ค่ะเดี๋ยวพาผู้ชมไปเบิงวิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะวิธีแรกนะคะของการซอยเรื่องของการลด PM สองจุดห้า นะคะให้งดการเผาไหม้ในที่โล่งนะคะบ่ว่าสิเป็นการเผาเอ่อการเผาขยะเผาใบไม้เผาป่านะคะเพราะว่าเอ่อสิเหตุให้เกิดเรื่องของฝุ่นละอองและก๊าซพิษปริมาณหลายวิธีที่สองให้หลีกเลี่ยงการจุดธูปหันมาใส่ธูปไฟฟ้าหรือว่าธูปไร้ควันนะคะสามก็คือการใส่บริการระบบขนส่งสาธารณะแทนการใส่รถบุคคลหรือว่ารถยนต์ส่วนบุคคลเท่าที่จำเป็นสี่ก็คือการให้ดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถห้าการงดสูบบุหรี่นะคะแล้วก็หกให้ปลูกต้นไม้เพื่อซอยดักจับฝุ่นละอองเพิ่มออกซิเจนและก็ลดมลพิษในอากาศนะคะเจ็ดให้หลีกเลี่ยงการเฮ็ดอาหารโดยเตาถ่านแล้วก็นี่คือเจ็ดวิธีการง่ายๆนะคะที่จะซอยเรื่องของการลด PM สองจุดห้า ซึ่งเฮาทราบกันดีว่ามันส่งผลต่อร่างกายอย่างรุนแรงบางคนนี่อาจจะเกิดเป็นโรคตามมาในการสูดดม PM สองจุดห้า ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ